บายบายหน่อย ไตตันบายบายหน่อย
อ๋อ โอ้โห ถึงบ้านแพแล้วครับ ตลาดนวลทิพย์บ้านเพ
ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่องตินตั้นสองพี่น้อง and Family นะคะทริปนี้เราจะพาลูกไปเที่ยวเกาะเสม็ดเป็นครั้งแรกกันค่ะทริปนี้เราเลือกใช้บริการกับทางแจ้งอรุณทัวร์ในการจองที่พักโรงแรม รวมไปถึงเรือข้ามเกาะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เพื่อนๆรู้ไหมว่าเราจะไปไหนกัน
ไตตันรู้เปล่าไปไหนไตตันไปไหนครับ
เราจะไปไหน
เราจะไปไหนกันครับ
เราจะไปเกาะเสม็ดกันครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนลูกรู้เปล่า
ตอนนี้
ตอนนี้เราอยู่กันที่ระยอง
ระยอง
ระยองอะไรครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ระยองอะไรลูก
ระยอง ระยองฮิ
วันนี้เราจะพาเด็กๆไปเที่ยวเกาะเสม็ดกันนะคะ เดี๋ยวตามไปชมกันนะ
ขาวอ่ะ
โอเค
ตอนนี้กำลังจะไปขึ้นเรือกันแล้ว
ใช่
ไตตันเราอยู่ไหนนะ
เออ ระยองฮิ
อะไรนะ
ระยองฮิ
ระยองนี่ที่ไหนนะ
ระยองฮิ
อ๋อโอเค
นั่นคืออะไรอ่ะข้างบนนั้นอ่ะ
อ๋อ น้ำมันหรือเปล่า
เอาละไปอะพี่ชาย
ที่เรากำลังนั่งรถไปลงเรือเป็นบริการฟรีของแจ้งอรุณทัวร์ค่ะ มีรถรับส่งพร้อมขนสัมภาระให้เราฟรีค่ะ
โอ้คนดูสิ โทษนะครับโทษนะครับ โอเคเราขึ้น ครับ เอ มีมาส่งแล้ว
ตื่นเต้นเปล่า
ตื่นเต้น
อ่ะลงเลยครับ
เรือที่เราใช้ข้ามเกาะเป็นเรือเร็วไปกลับนะคะ บริการเรือข้ามเกาะเสม็ดมีทั้งขาไปและขากลับตามเวลาที่แจ้งตามนี้ค่ะ ส่วนค่าบริการเรือเร็วไปกลับผู้ใหญ่คนละ 300 บาท ส่วนเด็กคนละ 200 บาท ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 10 นาทีก็จะถึงเกาะเสม็ดค่ะ เพื่อนๆตามมาชมบรรยากาศกันนะคะว่าตินตั้นสองพี่น้องนั่งเรือครั้งแรกนั้นจะเป็นยังไง
ถึงแล้วครับ10นาทีถึงเรียบร้อย
กลัวไหมไตตันกลัวไหม
แต่ด้านกลัวไหม
กลัวนิดหน่อย
กลัวนิดหน่อยใช่ไหม ไม่นิดเลยเหรอ
กลัวมากใช่ไหม <laughs> ใส่แมสค่อยถอด รอให้เรียบร้อย
เฮ้ย ตอนนี้เราอยู่ไหนแล้วออสตินตามมาแล้ว
กันที่เกาะเสม็ด
เกาะเสม็ดใช่ครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูที่ไหนนะ
เดินไปดู
นางยักษ์อยู่ข้างหน้าใช่ไหม เราไปถ่ายรูปนางยักษ์เล่นกันก่อนอันดับแรก
เดี๋ยวเราก็ไปดูของกัน
เราก็นั่งรถไปที่พักกันครับ
กลัวนิดหน่อย
คนนี้กลัวนิดหน่อยแต่ว่าแข็งแกร่งมากมาถึงได้สบายเลย
ไม่เลย
ไม่เลยเหรอครับ แต่รู้สึกเป็นไงอ่ะ
มันน่ากลัวนิดหน่อยเวลาคลื่นกระแทก
อ๋อเดี๋ยวเราก็จะชินแล้วเพราะเราอยู่บนเรือ
น่ากลัวมาก
เหรอครับน่ากลัวมากเลยเหรอ เอาละเรามาถึงแล้วตรงนี้เขาเรียกว่าผีเสื้อสมุทรออสตินรู้จักนิทานเรื่องพระอภัยมณีไหมครับ ยังไม่ได้เรียนใช่ไหมเขาจะมีผีเสื้อสมุทรก็นี่คือเป็นตัวแทนของผีเสื้อสมุทร สุนทรภู่เป็นคนแต่งครับนิยายอันนี้ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกัน
ก่อนจะนั่งรถไปที่พักเราก็ต้องชำระค่าเที่ยวเข้าเกาะกับเจ้าหน้าที่อุทยานก่อนนะคะ และเราก็ต้องเก็บตั๋วติดตัวไว้ด้วยค่ะ เพราะเวลาเราไปเที่ยวเกาะเราต้องแสดงให้กับเจ้าหน้าที่ดู
100 บาทครับ ครับ ตอนนี้เรา ทำอะไรอยู่ฮะ
กำลังไปไว้แซนครับที่พักของเรา
โอ้ไปที่พักไว้แซนใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคนี่เรานั่งรถสองแถวนะ เราจะขึ้นไปบนภูเขาก่อน
พี่ออสตินเคยนั่งไหม พี่ออสตินเคยนั่งยัง
ไม่เคย
ตั้นไม่นั่งลงดีๆอ่ะ เนี่ย พระอภัยมณี
อ๋อ
ในโรงเรียนเกาะแก้วพิสดาร จะเป็นอยู่ใน พระราชนิพนธ์เขาเรียกอะไรนะบทประพันธ์ของสุนทรภู่
อ๋อ
รู้จักไหม
รู้จักครับ ไม่สิไม่รู้จักครับ
ตกลงรู้จักไหม
ไม่รู้จัก ตอนนี้เราถึงที่พักแล้วครับ White Sand รีสอร์ทครับเราจะอยู่ที่นี่3 วัน 2 คืนครับ
อ๋อ
วันนี้ก็ไปเล่นน้ำวันพรุ่งนี้ก็จะไปดำน้ำดูปะการังกันครับ
ปะเราไปหาที่พักกัน
เฮ้ยอันนี้ทำมาจากถังขยะ
หืม รีไซเคิลเหรอ
เขาเอารีไซเคิลมาทำเป็นภาพบ้านเนี่ยนะ
ไปเดี๋ยวนี้เราได้เล่นน้ำทะเลเลยนะไททัน
น่ารักบ้านอ่ะ บ้านสีเหลืองเหรอ
ถึงแล้วเลข88เลขสวยเลย ใช่ครับ
เรามีใครอยู่ที่นี่ไหมคะ
ไปเข้าไปใช่ไหมเด็ก ปึ๊บ ได้ครับขอบคุณมากครับ
มีใครอยู่ที่นี่
เอาครับเอาของไปเก็บถอดรองเท้าดีๆครับ อันนี้เราพักที่ White Sand ครับ คืนละ 2,000 บาทวันธรรมดานอนได้ 4 คน ไม่มีอาหารเช้านะครับ ทั้งหมดก็ประมาณนี้ ออสตินเป็นไงห้องน้ำ
ห้องน้ำสวยมากพื้นอะสวยมากอะ
อ๋อพื้นสวยมาก โอเค มีคนเข้าอยู่
ถอดอันนี้
ไหนพื้นห้องน้ำเหรอ สวยมาก ขอดูหน่อยสิ อ๋อ แบบนี้นี่เอง มีเครื่องทำน้ำอุ่นเรียบร้อยครับ ได้อยู่ได้อยู่ ใกล้จะชายหาดครับ เดินไป 50 เมตร ถึงแล้ว ใช่ทรายข้างรองเท้าก็ไม่เป็นไรครับเอาเต็นเดินไปเลย โอ้ทรายนุ่มมาก ใช่เราก็เล่นน้ำตรงนี้แหละ เดี๋ยวเดินสำรวจกันก่อนดิ มีอะไรบ้าง เป็นไงครับพี่ออสติน สวยไหม เดี๋ยวเราเดินไปดูตรงนั้นกัน ขอเดินดูก่อนได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวค่อยมาเล่นแป๊บเดียว นิ่มมากเลยนะหาดทรายเดินให้เต็มเท้าสิครับ
อยาก เดินเป็นไม่ใส่ค่ะ
ได้ครับ ถอดรองเท้าเลย ถอดรองเท้า เดี๋ยวให้แม่หิ้วรองเท้าไว้ก็ได้ ถอดเลย เอาเตสหิ้วรองเท้าสีดำ หิ้วหูสีดำไป มันนิ่มมาก เดินสบาย
จะดูอะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวเราไปได้เล่นแน่นอน อ๋อเป็นไงครับคุณวารุณี เป็นไงน้ำเป็นไง
น้ำใสมาก
ใสจริงนะ ใสมาก โอ้ยคนเนี้ยเป็นไงครับ สนุกใหญ่เลย ว่าไงครับ
ทราย
ทรายเป็นไงนุ่มไหม
นุ่ม ตรงนู้นอะนุ่มแต่ตรงเนี้ยมันโอเคพอดีเลยลื่น
ไหนช่วยอธิบายความในใจหน่อยสิว่าเป็นไงบ้างครับที่เนี่ยเป็นไงเสม็ดเกาะเสม็ดเป็นไงบ้าง
รู้สึกเหมือนแบบมันแบบเรียกว่าอะไรอ่ะ คือแบบ มันสะอาดมากเลยอ่ะ
มันเป็นแบบธรรมชาติมากใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ชอบด้วย
แล้วมาไกลเหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อยมากเลย
เหนื่อยมาก
นั่งเรือสปีดโบ๊ทเป็นไงเห็นเงียบเลย
ชอบ
หืม
ชอบมาก
อ๋อ
ดูวิวไม่สนใจอย่างอื่น
อืม อ่ะ
ยกเว้นสนใจว่าจะไปถึงยัง
อืม นานไหมนั่งเรือครับ
นานอยู่
จริงเหรอ10 นาทีเอง
สำหรับผมนานนิดนึง
แม่เป็นไงแม่โอ้ย โว้
เบบี
อ๋อจะเดี๋ยวจะมีปลาเต่าโผล่ขึ้นมาไหมเนี่ย ฮะขุดไปเจอหัวเต่าโผล่ขึ้นมาเลยนะ
แล้วเราต้องการน้ำเพิ่มอ่ะ
เดี๋ยวน้ำก็มาไงน้ำมาเรื่อยๆเดี๋ยวจ้าจะทำปลาทำไม ดูสิ
ก็มาไม่ช่วยอ่ะ
โอ้ไม่ช่วยหรอกป้าจะถ่ายวิดีโอเล่นก่อน
เอาเลย
ไป แย่ละนาน เดี๋ยวโอ้ยเลอะหมดแล้ว นั่น นั่น <laughs> พอแล้ว พอแล้ว เละหมดเลย พอแล้วครับ
ป๊าต้องไปนี่
ขอร้อง
เกพอแล้ว ได้ไหมคะ น้ำมาแล้ว
บรรยากาศยามเย็นที่เกาะเสม็ดครับสวยงามเช่นเดิม
แต่น้ำมัน เลยว่านี่มันช่วยอะไร
ไม่รู้
เราจะไม่ว่านี่ช่วยกี่เมตร
ไม่รู้เหมือนกัน
1 เมตรเหรอ
สงสัย
แต่ว่าป้าค่อยดูขุดนะ
หืม
ป้าค่อยดูขุดนะ
หืม ขุดเหรอโอเคโหลึกมากเลย
จริงๆมัน50 เมตร
โอ้ยทำอะไรกันครับเนี่ย ฮะ
อยากเป็น mermaid
อ๋อเป็นปลาหมึกย่าง
Oh no!
<laughs> ใช่ไหมเดต้าน เดี๋ยวเอาไปทำเป็นปลาหมึกย่างเลยแล้วกันนะ โอเคไหม หิวพอดีเลยวันนี้อยากกินปลาหมึกย่าง เดต้าน
ป้ายืนขึ้น
หลังจากเราเล่นน้ำกันจนเต็มอิ่มแล้ว ช่วงค่ำเราก็แวะมาเดินเล่นชายหาด หามื้อเย็นทานกัน แล้วก็ดูโชว์กระบองไฟกันค่ะ อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญและพลาดไม่ได้ที่คนมาเที่ยวเกาะเสม็ดนั้นก็คือการชมโชว์กระบองไฟค่ะ เพื่อนๆตามมาชมบรรยากาศกันนะคะ
เอาเต้นมา ครับ ร้านไหน
นู่นน่ะแต่เอาที่อยากนั่งแบบนั้นน่ะ
นั่นมันร้านเหล้านะ
อ๋อ
เพราะนั้นต้องนั่งกินเหล้าไม่ได้กินข้าว
โอเคงั้นเราไปกินข้าว ตอนกลางคืนอ่ะ
หรอ
คลื่นมันจะเยอะคลื่นมันจะสูง แล้วก็ออสตินเห็นอันแบบสีเขียวๆด้วย
นั่นมันคือเรือตกหมึก
เรือตกหมึก
ใช่ไปตกปลาหมึกอ่ะออกไปกลางทะเลแล้วก็ตกปลาหมึกอัน
เราไปตกปลาหมึกได้ไหม พรุ่งนี้
เดี๋ยวลองคุยกับแม่อีกทีหนึ่งเพราะว่า มันไปแล้วมันจะมืดเลยนะ มันจะออกไปทะเลกลางทะเลมันจะมืดเลยนะมันจะอยู่บนเรือแค่สว่างบนเรืออย่างเดียวเอาตินจะกลัวไหมล่ะ ลองนั่งเรือไปดำน้ำดูพรุ่งนี้ก่อนแล้วกัน
เนี่ยตรงเนี้ยเขาให้เราว่ายน้ำไปตรงนู้นไปถึงนู่นอ่ะ
โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ เขาให้เราเล่นน้ำเดินตรงนู้นเดินไปถึงนู่นเลย
อืม อื ม เราจะกินอะไรกันดี ร้านเหล้าเยอะมากกันในเนี้ย อ๋อเต้นเดี๋ยวข้าวก็มากินอันนี้ก็ได้อันนี้กินอันนี้ก็ได้ เป็นไงหมูหยองพริกเผาอร่อยไหมครับ ของเลตันอร่อยไหมครับ
ไม่ชิมเลย
ฮะ
ไม่ได้ชิมเลย
อ๋อยังไม่ได้ชิมเลยโอเคทำอยู่
โชว์กระบองไฟเริ่มโชว์แล้วค่ะ แต่ว่าเราตัดมาให้ชมแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากชมโชว์แบบเต็มอิ่มจุใจ สามารถเข้าไปชมคลิปการแสดงเต็มในช่องตินตั้นสองพี่น้อง and Family กันได้ค่ะ
สวยไหม ว่าถ่ายคลิปก่อน ถ่ายคลิปก่อน นี่อันนี้ถ่ายที่แล้ว โอ้ ปรบมือหน่อยเร็ว โอ้
Yes, time to river. Thank you for man. Thank you, thank you. ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เที่ยวเสม็ดยังไม่จบแค่นี้นะครับ EP หน้าพวกเราจะไปดำน้ำกันต่อนะครับ นั่งเรือเที่ยวหกเกาะจะเป็นอย่างไร เพื่อนๆอย่าลืมติดตามชมกันนะครับ และอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอถัดไปของพวกเรานะครับ เจอกันใหม่ EP หน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ